บ่ต้องยับดอกเอาอยู่ส่ำนั้น
ทำความสะอาดให้ปู่
ขัดเกลาจิตใจ
ปู่ก็เปิดโชคเปิดดวง
ขัดเกลาความทุกข์ออก เอาความสุขเข้า
ให้ลูกให้หลาน
เอาพอละ
ไกลปานใดไกลปานใดก็พากันมา มาด้วยใจ ให้ปู่เปิดโชคเปิดทาง เปิดความเจ็บความป่วยอย่ามี
หาผ้า สิเอาผ้ามาเช็ดให้เพิ่น
มันมีผ้าอันบ่
เออบ่มีผ้า อยู่โรงครัวก็เป็นเขาเจ้าเมียนได้ไสบุ
เอาผ้าแอนเนี่ยเอา
ฮะ
ผ้านี้เลย มายามใดได้ทิ่มผ้าเทียดได้ ผ้านี่ เอาเลย ซักอยู่นำมันก็เช็ดเทิงๆหั่น
ย่างก็ย่างก็จะเป็นสะอาดแล้วล่ะแม่
เทิงๆเด้เราบ่ได้เช็ดแต่ว่าเอาอย่าเอาไม้ขึ้นไปถู
บ่บ่ถูบ่รู้จัก
เอ็ดอย่าเอาผ้านี่ให้เลยเอาโทษเด้อเอา
บ่เอาขึ้นไป
ซักใส่ก๊อกน้ำหั่น
เราจะไปเอาเก้าอี้มาให้นั่งกันไหมยืนโดนมันจะปวด
บ่มันบ่ปวดยืนก็ได้แต่ว่ามันหักตึงขึ้นซื่อๆ
นี่
หันปวดก็บ่ปวดมันตึงขึ้นซื่อๆ บ่ตายดอกมั้งคันตายก็ตายแต่มื้อแรกนั่นล่ะ
คันเป็นเจ้าอั่นประคบเย็นแต่มื้อแรกน่ะ
แม่นอยู่มันไปเอาฮ้อนใส่มันเลือดเส้นเลือดขยาย
คันเอาใส่ร้อนใส่ปุ๊บเนี่ยมันสิเลือดขยายคือคนรถมอไซค์ล้มเพิ่นบ่ให้หมอสมัยใหม่น่ะแต่ว่า
หมอว่าเส้นเลือดขยายตัวซั่น
เส้นเลือดมันแตกเส้นเลือดมันขยายออกมันเลยอักเสบบวมไปใหญ่เลย
ก็เลยคิดว่าอ้าวสมพ่อว่าอั่น นักพวกฟุตบอลมันเตะอั่น บอลฟุตบอลแล้วไปใส่น้ำเย็น
โดดลงไปในอ่างน้ำแข็งพู้นแหล้ว
<laughs> สั่นตึดๆเขาว่าเส้นเลือดมันจั่งค่อยบ่ขยาย
โอ๊ยมีแม่โทษนั่นเห็นบ่ขอโทษเด้อค่ะ
เส้นเลือดมันหดเจ้าของว่าไปเฮ็ดให้เส้นเลือดมันขยาย
อืมต้องบ่ให้มัน ถ้ามันขยายมันก็
มาหาปู่แล้วเซาคักปู่เอ้ย จั่งใดก็เซา ได้มาใหม่ เซาแท้เซาว่าบัดนี้ได้มาใหม่ อยู่หม้องอื่นก็ไคตั่วอยู่หม้องอื่นก็บ่อยากเป็นดอกพูดถึงเนาะโสสิเป็นก็ได้
อืม บ่ได้เป็นเจ้าของดอกอยู่หั้นล่ะแม่อย่าย่างเถาะ
ที่เป็น เอ้อ
เอ้าถูแล้วมันบ่หม้องหั้น
ดูแล้วพอแล้วหม้องมันเกลี้ยงแล้ว
เอาซั่นเอายกขาไปข้าง
ถูมา
อันนี้ขี้ดินอยู่ เบิ่งขาขาถืกขากันอีกข้องตายเด้อ
อีอ่อนมามื้อเช้าแฮ่งมาถืกตีนโอ๊ยอีอ่อนมันก็ดิ
เอา เอา เส้นแหมเบิ่งดู
อือหั่นล่ะ
ข้อยตบยุงแค่นี้เบิ่งเจ้าเบิ่งดูเส้นเส้นมือข้อยขึ้นเลยนี่หม้องนี้
<laughs> เฮ็ดหยัง
คล้ายๆว่าเส้นมันพลิกน่ะแหม
มันตบผิดจังหวะเดะ
เออ
ตบใส่มือเล่นบ่
ตบใส่ขานี่เด้ยังเลือดหุ่มอยู่นี่
โอ้
อ่าเห็นบ่เดียดเดียดเดียดเลยบัดนี้มันต้องคิดออกนี่
ยุ่งก็สิบ่ให้ตบติปู
นี่มันเห็นแหล่ๆอยู่นี่แม่เอียเห็นบ่
โอ้มันถือเส้นเนาะ
เจ้าเห็นบ่นี่มันแหล่ขึ้นเลยน่ะ
เอาเอาอันนั้นท่าทำไมหั่น
เจ้าเห็นบ่อ้าวข้อยก็ลืมตัวละ
น้ำมันท่าก็เศร้ามัน มันถือเอ็นมันเลยเป็น
เห็นบ่เออมันถึกเอ็น
เอ้ยเคยเป็นอยู่
ถึกเอ็นจนเขียวลงยงขึ้น มาฮ้อนซะแล้วบัดนี้